เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ผม KlassER นะฮะ วันนี้ก็เพิ่งเปิดเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ของวันพฤหัสสัปดาห์นี้นะครับผม ก็เป็นวันที่ Player of the Week กับ Iconic Moment Arsenal นะครับ มา สอง แพ็คคู่กันนะครับ วันนี้จะมาเปิด ลุ้น Player of the Week กันนะครับ ก็มีตัวน่าสนใจแล้วก็ เก่งๆเยอะนะฮะ เพราะว่าแต่ละคนนี่ก็ทำฟอร์มดีมากนะครับ แต่ละคนนี่ฟอร์มดีมาก นี่ครับ อยากได้สุดก็เซอร์จิโอ รามอสนะครับ แล้วก็เลวานดอฟสกี้นะ นะ มาจัดเลยนะครับ ลูกแรก ปัง หนึ่งร้อยทองนะครับ ไมครับ ไปที่อิตาลี เฮ้ย อื้อหือ ฟลอเรนติน่านะฮะ เบอร์สิบ ใครเนี่ย อืม โอเค ขอแต่อย่าซ้ำก็พอนะฮะ <laughs> มา ลามอส เลวาน โห ฝรั่งเศส มอยเซอร์คีนใช่ไหม ขอมอยเซอร์คีน โอเคครับ ลียงครับ เบอร์เจ็ด อืม โลโก้ เอ เค เอ็ม บี นะฮะ ไป ครั้งที่สาม ไม่ได้ใครที่ต้องการเนี่ยนะฮะ สุดยอดนะฮะ <laughs> มา มาที่ไมครับ โห อังกฤษ ซัดเลยครับ แคสเปอร์ สไมเคิล ว่าแล้ว อืม เกลือครับ <laughs> ไม่ได้ใครที่ต้องการนะฮะ โอเคครับ ก็นะ อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ก็ ดูผมเป็นตัวอย่างนะครับ <laughs> โอ้ อ่า ลืมบอกเพื่อนๆเลยครับ ก็ทาง อ่า โคนามิก็ได้แจก อ่า Club Star ของ ซี อาร์ เซเว่น นะครับ ของโรนัลโดนะครับ ก็เป็นตัว Base Player นะครับ ธรรมดา นะครับผม เขาก็ได้แจกมา หนึ่งตัวนะครับ ก็ใครที่ยังไม่รับก็สามารถเข้าไปรับได้นะครับ ที่ อ่า กล่องของขวัญนี้ได้เลยนะครับ อ่า ส่วนใครที่เปิดได้ใครก็อย่าลืมคอมเมนต์กันบอกด้วยนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืม แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ